เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปฏิเสธให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติว่า ขอบคุณฉายาสื่อ ขอบคุณมาก เมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรกับฉายารัฐบาลหน้ากากคนดี และฉายานายกแปดเปื้อน พลเอกประยุทธ์ก้าวขึ้นรถพร้อมกับปิดประตูด้วยสีหน้าบึ้งตึง พร้อมโบกมือกล่าวว่าไม่สนใจ ผู้สื่อข่าวจึงชี้แจงว่าเป็นประเพณีปฏิบัติของสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาล นายกกล่าวทันทีว่าประเพณีบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่มี พร้อมโบกมืออีกครั้งผู้สื่อข่าวถามย้ำอีกว่าจะไปสมัครเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเมื่อใดก่อนปีใหม่หรือไม่ นายกกล่าวตะคอกเสียงดังว่าไม่มีไม่รู้ไม่ทราบ เมื่อถามอีกว่านายกงอนหรือไม่ นายกปฏิเสธตอบคำถามดังกล่าว
ท่านนายกท่านนายกจะไปสมัครสมาชิกพรรควันไหนคะวันที่ยี่สิบเก้าไหมคะท่านนายก
ขอบคุณฉายาสื่อนะขอบคุณมาก
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉายาสื่อฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีท่านนายกรู้สึกยังไงคะ
แล้วฉายานายกแปดเปื้อนนะคะ
ไม่สนใจ
เป็นประเพณีค่ะนายก
ประเพณี
ท่านนายกจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อไหร่คะวันก่อนปีใหม่ไหมคะท่านนายก นายกงอนปะเนี่ย ไม่รู้ไม่ทราบ
สำหรับการตั้งฉายารัฐบาลของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลที่ยึดถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เป็นการสะท้อนความคิดเห็นของสื่อมวลชนต่อการทำงานของรัฐบาล โดยปราศจากอคติ และได้มีมติร่วมกันตั้งฉายารัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า รัฐบาลหน้ากากคนดี โดยระบุเหตุผลว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากของรัฐบาลที่สร้างภาพจำตลอดเวลาว่าเป็นคนดี นโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชน แต่กลับเกิดข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ได้หรือไม่ เช่นนโยบายกัญชาที่อวดอ้างทำเพื่อประชาชน แต่เมื่อเกิดผลกระทบจากการใช้ผิดวัตถุประสงค์ กลายเป็นปัญหาสังคมบานปลายแม้แต่การออกกฎหมายควบคุมการใช้ยังทำไม่ได้ สุดท้ายผลักภาระเพิ่มให้ตำรวจ เพียงเพราะต้องการเช็คลิสต์ตามนโยบายที่หาเสียงไว้ นโยบายประชานิยมที่ออกแนวหาเสียง ให้ทั้งเบ็ดทั้งปลา หรือการประกาศแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีความคลุมเครือว่าประโยชน์ที่ได้นั้นเป็นของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดที่ออกมาในนามรัฐบาล ประชาชนจึงเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าภายใต้หน้ากากที่ประกาศเป็นคนดีนั้นจริงหรือไม่ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ฉายาแปดเปื้อน โดยระบุเหตุผลว่าปมวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี สั่นคลอนภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ตลอดปีที่ผ่านมาและกลายเป็นข้อครหาถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อเนื่องยาวนาน พลเอกประยุทธ์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้จะเพียงแค่ สามสิบแปด วันก็ทำให้สังคมเคลือบแคลงสงสัยในตัวของพลเอกประยุทธ์ที่มักจะพูดเสมอว่าไม่ยึดติดอำนาจทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชนไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องยิ่งเมื่อปัญหาใต้พรมถูกขุดคุ้ยขึ้นใกล้ตัวเกินกว่าจะปัดความเกี่ยวโยงได้ทั้งนโยบายประชานิยมทุนสีเทาสนับสนุนพรรคการเมืองหรือแม้แต่นักการเมืองใกล้ตัวนายทหารใกล้ชิดที่ได้ไปนั่งอยู่ในบอร์ดบริหารบริษัทพลังงานแม้พิสูจน์กันทางกฎหมายไม่ได้แต่ก็ทำให้ถูกมองว่าไม่ได้ใสสะอาดผุดผ่องอีกต่อไป
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ